อ้าว ก็ถือโอกาสสวัสดีพี่น้องอีกครั้งหนึ่งเด้อ อ้าว คลิปต่อมาเด้อพี่น้อง คลิปต่อมาพอเฮาสานไพกาวขึ้นมาได้พอดีก็ เฮาก็สิเริ่มเอาคอเอาปากละ เริ่มแหวคอ เริ่มแหวคอกะนี่ละตัวช่วย เฮาก็ใส่ตัวช่วยก็คือครก ของสองหน่วยที่แล้วไป เฮาเอาขวดโค้ก เอาขวดโค้กใส่ เอาขวดโค้กใส่แล้วมัน ของสองหน่วยเนี่ยมันน้อยกว่าหน่วยนี้ มันก็เลยเอาขวดโค้กใส่ก็พอดี แต่ว่าของหน่วยนี้มันใหญ่กว่าซุมนั้นแหน่จักหน่อย คันเอาขวดโค้กใส่ผัดสิน้อย อาจสิอันใหญ่โพด เอาขวดโค้กใส่ ผัดสิน้อยโพด คันสิเอาส่ำคอขวดโค้ก เฮาก็เลยเปลี่ยนเป็นครกตำแจ่วพี่น้อง ครกตำแจ่วใส่ ใส่เพื่อว่าสิให้ปากมันแหวออก ให้อันนั้นมันตั้งขึ้น ให้ตอกซั่งมันตั้งขึ้น ตอกยั่งตอกซั่งมันตั้งขึ้น แล้วก็สิได้สานขึ้นไป คันบ่ซั้นตอกยั่งตอกซั่งมันบ่ตั้ง มันสิแหวยาก มันก็เฮ็ดได้อยู่ดอก แต่ว่ามันยาก มันช้า แล้วก็กะว่าให้ปากมันสมดุลกับอันนั้นจักหน่อย สมดุลกับอันตู้ของจักหน่อย นี่ล่ะ สานเฮาก็สานไพกาวคือเก่าหั่นล่ะ สานไพกาวก็นี่ล่ะ ข้ามสามลอดสาม สานไป เดินเส้นหลัง สานขึ้นไปตามนี้เลย เดินมาเป็นเส้นกลางก็เดินต่อ ข้ามสามลอดสาม กลับมาเดินเส้นหลัง ไพกาวนี่ไปตลอดจนกว่าอันของสิแล้วบัดนี้ ไปเรื่อยๆ เด้อพี่น้อง คันเฮาบ่ใส่ครกใส่มีตัวช่วยก็ มันก็ได้อยู่ แต่ว่ามันก็ <coughs> เฮ็ดมันก็ยากๆ ได้หน่อยหนึ่ง คันผู้บ่ชำนาญอีหลีมันก็เฮ็ดแล้วมันก็ออกมาบ่เสมอกัน บ่ดี คันเฮาใส่ตัวช่วยมันก็เฮ็ดง่ายกว่ากัน ใส่ เฮาบ่ได้ใส่ไปโดนดอก ใส่ไปพอตั้งแต่ว่าตอกเฮามันตั้งมันได้ที่แล้วก็เฮาก็เอาออก หรือคันผู้ย้านมันบ่อันนั้นก็สิใส่ไปเลยก็ได้ คันผู้เฮ็ดใหม่ย้านมันบ่ออกให้ แต่ว่าครกนี่มันได้ออกประมาณหนึ่ง มันบ่ออกหลายคืออันเฮาแหวเอาเด้ คันเฮาใส่มือแหวเอา มันสิออกได้หลายกว่า สิออกได้หลายกว่าครก ข้ามสาม ลอดสามไป ไพกาวธรรมดา แบบเดียวกับที่เฮาสานขึ้นมาน่ะ ตอกสานมันมักสิปิ้น คันเฮาสานช่วงคอมัน เพราะฉะนั้นเฮาก็ <coughs> นั่นเอา หมั่นเบิ่ง หมั่นนั่นเอา พยายาม มันมักสิปิ้นเอาทั้งท้องออกเด้ สานไปเรื่อยๆ จั่งซี้ละ ช่วงเอาคอนี่ คันบางคนเพิ่นเฮ็ดตอกบ่พอดี มันสิจัดบ่เข้า มันสิปีน ตอกมันแข็งเกินไป มันก็ ตอกสานแข็งหรือตอกซั่งแข็ง มันบ่สมดุลกัน มันก็สิจัดบ่เข้า มันสิปีนกันเป็นนั่นอยู่ มันสิเป็นพักอยู่ เป็นช่องว่างอยู่ มันจัดบ่เข้า <coughs> เฮาก็พยายามเฮ็ดตอกให้มันเสมอกัน ตอกมันเสมอกัน บ่มีปัญหา ตอกซั่งบัดนี้มัน พอมันสานขึ้นมาสูง มันก็สิห่างออกคือเก่ามันบัดนี้ ห่างออกคือเก่า มันก็สิเฮ็ดง่าย <coughs> มันสิถี่แต่ช่วงนั้นล่ะ ช่วงที่เฮาอันนั้นทีแรกหั้นล่ะ เข้าคอทีแรกมันสิถี่เข้า บัดนี้มันสิเริ่มห่างออก ห่างออก มันแหวออก ข้างเทิงมันแหวออก มันก็สิห่างออกเรื่อย เบิ่งเอา เฮาก็สิต่อตอก ต่อตอก เฮาก็เอาไม้ตอกก่อนพี่น้อง โอ้ ตอกก็วางอยู่ไกล <coughs> ตอกก่อน นี่แหละไม้ตอกเฮาก็เลย เสียบลงต่อกันนี่แหละ หม่องเก่ากันนี่แหละ ก่อนเฮาสิอันนั้น เฮาก็เอาตอกแช่น้ำไว้ซะก่อน แช่ไว้สิโดนๆ จักหน่อย คันเฮาแช่น้อยหลายกะ ตอกมันบ่ทันได้เข้าน้ำ มันก็ <coughs> บ่อ่อนปานใด มันบ่ถืก เอาใหม่ก่อน มันต้องเดินตัวนี้ก่อน ตัวนี้ลืมเดิน ลืมเดินกาวที่สอง ตาลายเพราะว่ากล้องบัง กล้องบังทางหน้าเจ้าของ ต่อตอก จัดเข้า ตอกมันสีก มันแข็ง มันบ่งาม เราก็สีกออก กาวที่สองต่อไป เดินไปแล้วก็เส้นนี้ก็ต้องต่อตอกอีก ตอกมันสุดแล้ว เฮาหักออกหม่องใดก็ระวังหนึ่งหั่น หักส้นตอกออกอยู่หม่องใดเนาะ หม่องหนึ่ง อยู่นี่ ตาลาย อ๋อ กล้องบังหน้า บ่ค่อยเห็นดี เดี๋ยวเบิ่งผ่านหน้าจอกล้องมันก็เลยบ่อันนั้น เบิ่งบ่ถนัด คันสิเอากล้องตั้งไว้ก็พี่น้องสิบ่เห็นชัด 92 ไป ตอกซั่งนี่ บางหม่องก็สิพอดี บางหม่องก็สิสั้นโพด หม่องนี้ย้านสั้นโพดอยู่นะ สั่วปากของสิขึ้นมาฮอดพี้ หม่องสั้นนี่มันอาจสิหวุดหวิด นะ วิธีใส่ตัวช่วยแหวคอก็เลย ตามนี้ล่ะพี่น้อง แต่ว่าต่อจากที่เฮาแหวคอได้จักหน่อยแล้วหั่น คันมันตั้งมันอยู่ทรงมันแล้วหั่น ตอกสานนี่ก็ คันมันนั่นเฮาก็ได้หยับแข็งขึ้นจักหน่อย แข็งขึ้นจักหน่อย ตอกซั่งมันห่างออก เฮาก็ต้องเฮ็ดหยับให้มันแข็งจักหน่อย บ่ให้มันอ่อน บ่ให้มันอ่อนหลาย ให้มันแข็งขึ้นจักหน่อย เฮาก็สานไป เฮาสิรู้เลยว่าเฮาต้องใช้ตอกแข็งขนาดใด ตอกสาน บ่เอาเสมอเก่าตลอด แข็งขึ้นนิดนึง แต่ว่าตอนหม่องเลาะคอนี่ เฮาเลาะหม่องตอกมันถี่เข้าไปเรื่อยนี่ เฮาก็เฮ็ดอ่อนเข้าไป เฮาคอยเฮ็ดอ่อนเข้าไปเรื่อยๆ แต่ว่าพอมันมาตั้งคอได้ปุ๊บนี่ เฮาก็เริ่มเฮ็ดแข็งออก เฮาก็เริ่มเฮ็ดคอแข็งออก นี่ล่ะพี่น้อง บ่ได้ หัก ตอกสานหัก ตอกสานหักก็ต่อใหม่ มันอันนั้น มันแช่น้ำบ่โดน แช่น้ำบ่โดน ตอกซั่งเลยหัก โอ้ ตอกสานเลยหัก หักเฮาก็ต่อใหม่เลย คันเฮาบ่ต่อใหม่มันก็บ่งาม คันหักแล้วมันเงิ่งออกมา มันสิบ่เรียบ ส่วนใหญ่หม่องข้อเด้อพี่น้อง ข้อนี่ หม่องข้อนี่มันอยากสำคัญ คันสานไปฮอดหม่องข้อนี่ ตอกซั่งเฮา โอ้ ตอกสานเฮามันมักสิหัก <coughs> กดไว้ ครกนี่หนักๆ แล้วดี แต่ว่าขวดโคกนี่เฮา มันเบา เฮาก็หายน้ำเต็ม เฮาหายน้ำให้มันเต็ม ให้มันหนักไว้ สิละมันสานซ้าสิละ คันอันบ่พื้นเฮาสานตามตัวช่วย สานตามครกตามหยัง แต่ว่าคันสมมุติว่าเฮาได้เอาครกออกแล้วมันสิสานไว เฮาแหว เอามือแหวปากออก เฮาเอามือแหวออกแล้วเฮาก็สานไป มันสิไว มันสิบ่กึ่งกลางกับอันครกนี่ นี่ ตอกเส้นนี้บิดละ ปิ้นละ เพราะฉะนั้นก็คันมันได้อยู่โต คอมันได้อยู่โตได้แล้ว เฮาก็อันนั้น เฮาก็เอาครกออก เฮาสิเสียบใหม่ เพราะว่าตอกมันปิ้น ตอกมันปิ้นก็ตัดเสียบใหม่ บ่เอา คันมันปิ้นมันบ่คือกัน มันเอาทั้งท้องออกนอก มันก็บ่เป็นตาเบิ่ง เฮาก็ตัดเสียบใหม่เลย ตัดหม่องต่อหั่นล่ะโลด เฮาก็ตัดแล้วก็เฮาก็ต่อใหม่เลย เอา จักหน่อยเฮาก็ได้เอาครกออกละ นี่ คันคอมันอยู่แล้วเฮาเอาครกออก สานมันก็ง่ายปานนั้น เฮาก็ใช้มือกดเอา มือหนึ่ง มือซ้ายกดปากมันออก มือขวาเฮาก็สาน เฮาก็จัดไปซี้แหละ บ่ต้องย้านว่ามันสิบ่ออก คันเฮากดใส่มันนี่จั่งใดมันก็ออก <coughs> บางคนเพิ่นก็เอากระโปมะพร้าว โปมะพร้าวเจาะ มันสิมีฮูเจาะอยู่ แล้วก็เพิ่นก็เอาเชือกสอดเข้าในฮูหั่น แล้วก็เอาอันไม้ขัดไว้ ไม้มัด มัดใส่เชือก มัดขัดไว้ แล้วก็ดึงลงใส่ก้น ดึงสอดออกไปทางนอกก้นของมัน ดึงจ่องใส่ก้นไว้ บ่ให้มันดีดขึ้น บ่ให้มันดอนขึ้น ให้พี่ให้น้องเบิ่งไป จักหน่อยเฮาก็สิเอาครกออก ตอนเอาครกออกแล้วคอมันเป็นจั่งใด มันก็คอมันตั้ง นี่ละตอกซั่งมันบ่คากันพี่น้อง หม่องมันสั้นนี่ คันมันบ่ถึงก็สิได้ต่อนี่ เพราะว่ามันสิออกมาอีก บางทีก็อาจสิพอดี มิ่นๆ ได้สั้นๆ คันมันบ่ได้ก็เฮาก็ต่อออก เสียบตอกต่อ นี่ละ การใช้ตัวช่วย คอมันตั้งละ คอมันเริ่มตั้งละ คันมันเริ่มตั้งแล้วมันก็เริ่มสิเฮ็ดง่ายละ เฮาก็เอาครกออกเลยก็ได้ สานไปอีกจักหน่อยก่อน เวลามันแหวออก ปากมันเริ่มแหวออกจั่งซี้ ตอกมันก็เริ่มห่างออกจั่งซี้ล่ะ ตอกซั่งมันห่างออกมันก็เฮ็ดง่าย ปากมันเฮาก็กะเอา กะเอาตามหน่วยของหั่นล่ะ คันหน่วยน้อยเฮาก็เฮ็ดปากน้อยลง คันหน่วยใหญ่แน่เฮาก็เฮ็ดปากใหญ่ขึ้นไปซี้แหละ เฮาคำนวณเอา กะเอา อ้าว กล้องก็บ่ตรงส่ำว่าลีเด้ บ่ตรงมันก็บ่เห็นนะ เอา ได้ส่ำนี้แล้วก็เฮาลองเอาโคกออกลองเบิ่ง อึ๊บ อึ๊บ นั่น เอาโคกออกแล้วปากมันก็สิเป็นจั่งซี้บัดนี้ เฮาก็เฮ็ดแบบนี้ เฮาก็แหวะออก ก็แหวะไว้จั่งซี้ละ เวลาเฮาสานเฮาก็กดมานำบัดนี้ กดแบบนี้ล่ะ เวลาเฮาสาน เฮาสานไปนำ กดไปนำ เฮาสานไปนำ เฮากดไปนำ มันก็สิออกไปของมันเอง นี่ เอาพี่ให้น้องเบิ่งตอนใส่ตัวช่วย ตอนสิเอาคอออก คอมันเริ่มตั้งแล้วก็เอาตัวช่วยออก บัดนี้เฮาก็สิกดเอาบัดนี้ สำหรับคลิปนี้ก็เอาให้พี่ให้น้องเบิ่งส่ำนี้ซะก่อน คลิปต่อไปก็ตอนแหวะออกนี่มันสิเป็นจั่งใดก็จั่งค่อยติดตามต่อไป สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ ก็อย่าลืมให้กำลังใจกับทางช่องเฮาคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ กดติดตามไว้พี่น้อง กดติดตามไว้ คลิปต่อไปมันสิเป็นจั่งใดก็พี่น้องก็ลุ้นกัน สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้ก็สวัสดีครับ